ไซเรนเฮดมานู่นอยู่ตรงนู้น โอ้ย มันใบ้หวยเราหรือเปล่าเนี่ยวันนี้หวยออกด้วยเนี่ย สวัสดีค่ะ เย้ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ข้างน้ำเลยข้างบึงเลย และข้างๆของเรานี้คืออะไร ว้าวแมคโครเรือแมคโครน้องภพ ลอยน้ำอยู่บนเรือเลย มันอยู่ในน้ำเลยนะเราอยากจะไปลงเรือกันไหมลูกวันนี้ ไปเหรอไปลงเรือกันไหม มันจะลงได้ไหมเนี่ยป๊าป๊าตอนแรกอะมันคงไม่เป็นอย่างนี้เขาเกลี่ยให้คนเดินได้ไงโอ้โหทุกคนรู้จักไหมเรือของแมคโครนี่เป็นแบบนี้ โอ้โหป๊าป๊าเข้าไปแล้วตอนนี้นะคะป๊าป๊านี่เหม็นเหรอโอ้ใช่มันเป็นนี่ไงนี่ไงเขามันทำความสะอาดไง แมคโครคันนี้นะคะมีหน้าที่ทำความสะอาดในน้ำเพราะว่ามันมีพวกผักตบพวกอะไรมันเน่าๆอ่ะต้องมาเขี่ยออกให้หมดเลยทำความสะอาดเอ้ยป๊าคิดว่าไออันเนี้ยที่หนักๆเนี่ยมันลอยน้ำได้ปะมันหนักมากเลยนะ ลอยได้เหรอ มันเหมือนเรือเนาะเรือลำใหญ่ๆอ่ะเหมือนเรือไททานิกอะไรงี้เปล่า ป๊า ไซเรนเฮดมานู่นอยู่ตรงนู้น โอ้ยหลบไปข้างนู้นเร็วหลบไปข้างนู้น เราต้องรีบหลบไซเรนเฮดแล้วล่ะอุ้ยไปไปไปหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเราเจอไซเรนเฮดอะทำไงดีอะเราไปแอบตรงเนี้ยดีแล้วแต่ถ้าเราวิ่งหนีออกไปเลยเนี่ยมันต้องเห็นเราแน่ๆเลยอะงั้นเดี๋ยวเราต้องปราบกันหน่อยละแต่วันนี้เราไม่มีอาวุธอะทำไงดีทำไงดีอะน้องภพเราไม่มีอาวุธเราจะปราบไซเรนเฮดได้ไงอะ
ไงดีอะ
โอ้เหมือนฝนจะตกแล้วนะป๊าอุ้ยฝนก็จะตกไซเรนเฮดก็มาอีก เฮ้ยโอ้ยตุ๊กแกมาไอ้นี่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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยป๊า ไซเรนเฮดก็มาตุ๊กแกกระโดดใส่อีกโอ้โหแมคโครนี่ก็มันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะไม่มีอะไรเนาะ ป๊าป๊าตุ๊กแกมันร้องอ่ะ มันจะบอกอะไรเราหรือเปล่าเนี่ย แม่ว่ามันต้องเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างแน่ๆเลยมันใบ้หวยเราหรือเปล่าเนี่ยวันนี้หวยออกด้วยเนี่ย แต่ตอนนี้เรายังไม่เอาใบ้หวยดีกว่าเนาะเราเอาอะไรมาสู้กับไซเรนเฮดก่อนดีกว่าโอ้งั้นก็ลองฟังตุ๊กแกมันก่อนเนาะว่ามันร้องกี่ครั้ง เฮ้ยป๊าป๊าตุ๊กแกมันร้อง4 ครั้ง แสดงว่ามันต้องบอกสัญญาณอะไรเราแน่เลยอะเอาอย่างนี้เดี๋ยวป๊าป๊าลองเดินถอยหลังไป4 ก้าว
Okay.
เราลองทำตามสัญญาณที่มันให้สักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราลองเดินถอยหลังตามเสียงของตุ๊กแกดีกว่าเมื่อกี้มันร้อง4 ครั้งไปลองเดินดิ1 2 3 4น้องภพนับสิลูกนับ4ไหม เอาป๊าลองหันดูดิมีอะไรป่ะแถวเนี้ยดูดิดูสิเดี๋ยว โอ้โห เหม็นนะเนี่ยน้องภพ มันมีแต่ขี้อะไรในขี้ทูดเนาะ เฮ้ย มีไหม ไม่มีเอาเจอยังเฮ้ย นี่ไง โอ้โหเอาแล้ว โหเห็นไหมตุ๊กแกมันร้องนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเฉยๆนะมันบอกอะไรเราด้วยมีปืนอยู่บนแมคโครด้วยเอาละทีนี้ล่ะเจ้าไซเรนเฮดต้องเจอกับน้องภพสักหน่อยแล้วอุ้ย ไซเรนเฮดนู่นๆยังอยู่ที่เดิมอยู่ลูก ยิงเลย อุ้ยไซเรนเฮดมันหายไปแล้วโอ้โหสุดยอดเลย อุ้ยน้องภพเมื่อกี้เห็นปลาตัวใหญ่ใช่ไหมลูกอุ้ยไหนชี้ดิชี้ให้ทุกคนดูซิมันอยู่ตรงไหนเนี่ยปลาตัวใหญ่อะ อยู่งี้ปะ ใช่ใช่ใช่
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.